พาณิชย์จังหวัดปัตตานีนะครับชูสินค้าเด่นจังหวัดปัตตานีสู่การค้ายุคใหม่ได้มีการจัดกิจกรรมเชื่อมโยงการค้าและเจรจาธุรกิจออนไลน์ หรือที่เรียกกันในภาษาอังกฤษว่า โอ บี เอ็ม นะครับครั้งที่สองครับภายใต้โครงการส่งเสริมการตลาดและพัฒนาสินค้าฮาลาลสินค้าเด่นปัตตานีสู่การค้ายุคใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านผู้ชมครับระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่ครับ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็ได้มีกิจกรรมพิเศษนะครับตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับนะฮะเป็นกิจกรรมเชื่อมโยงการค้าและเจรจาธุรกิจออนไลน์ โอ บี เอ็ม ครั้งที่สองครับโดยได้รับเกียรติจากนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดงานและมีนางอัมพิกาคงเหมียนพาณิชย์จังหวัดปัตตานีกล่าวรายงานโครงการพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดสงขลาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีแขกผู้มีเกียรติคณะพาณิชย์จังหวัดปัตตานีผู้ประกอบการและผู้สนใจทั่วไปเข้าร่วมพิธีเปิดชมช็อปสินค้าภายในงานอีกด้วยครับ นางอัมพิกาคงเหมียนครับพาณิชย์จังหวัดปัตตานีก็ได้เปิดเผยครับว่าตามแผนพัฒนาจังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้กำหนดเป้าหมายคือเกษตรกรรมยั่งยืนผลิตภัณฑ์ฮาลาลคุณภาพต้นทุนทางสังคมเข้มแข็งภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมและสันติสุขโดยมีเป้าหมายให้จังหวัดปัตตานีนั้นเป็นศูนย์กลางของแหล่งผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลที่มีคุณภาพภายใต้การเลือกสรรสินค้าดีโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มาจัดจำหน่ายทั้งอาหารทะเลแปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าจากเกษตรกรรมแปรรูปอาทิลูกหยีแปรรูปทุเรียนกวนผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกแล้วก็สินค้าอื่นอีกมากมายทีเดียวนะครับรวมถึงการเจรจาธุรกิจการค้าในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์มากกว่า สิบ คู่ค้าเลยทีเดียว ทั้งนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานีก็ได้กำหนดจัดงานสินค้าเด่นจังหวัดปัตตานีสู่การค้ายุคใหม่ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับขอเชิญได้เลยที่นะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนั้นมาร่วมอุดหนุนสินค้าของดีชายแดนใต้จากจังหวัดปัตตานีกันได้นะครับตั้งใจมาให้ท่านผู้ชมได้ชิมได้ช็อปกันเลยนะครับที่เซ็นทรัลนะครับมาใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะ อันนี้ก็ต้องอ่าเรียกได้ว่านะครับเผื่อเวลาด้วยสำหรับในส่วนของเส้นทางก็เส้นทางกาญจนวนิชแล้วก็แถวๆเซ็นทรัลนี่ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่านะครับ ก็อาจจะมีขบวนรถเยอะแยะมากมายทีเดียวมาจากนะครับต่างแดนบ้างนะครับมาจากต่างจังหวัดบ้างโอ้โหเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับมาหลากหลายเทศกาลกันเลยทีเดียวนะครับแต่ยังไงก็แต่นะครับเมื่อได้มาช็อปได้มาชิมสินค้านะครับคุณภาพของจังหวัดปัตตานีโอ้โหความเหนื่อยหายกันไปเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับนี่ผลไม้มีทั้งเงาะมีทั้งมังคุดแล้วก็มีนะครับเนี่ยรังแคท่านผู้ชมรู้จักไหมครับโอ้โหหวานอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะครับมากันสดๆนะครับลองดูที่วินนะครับก็ได้นะครับภาษาใต้วินนะครับนะฮะแล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้นี่มีผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆมากมายทีเดียวนะครับแม่ทุเรียนล่องกองเห็นแล้วก็รู้สึกน้ำลายสอนะครับเลยทีเดียวนะฮะก็สามารถที่จะแวะเวียนกันไปได้ทีเดียวนะครับผลิตภัณฑ์ไม่ผิดหวังแน่นอนที่นี่นะครับเซ็นทรัลชั้นหนึ่งนะครับที่ร้านโปรโมชั่นเลยครับ